สวัสดีค่ะ พบกับเพจคลินิกกฎหมายแรงงาน EP ที่ 18 กันแล้วนะคะ แอดมินโบวี่เนี่ยได้นำเอาบทความจากเพจคลินิกกฎหมายแรงงานมาเรียบเรียงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันในวันนี้เนี่ยกับคำถามที่ว่าลาออกก่อนโบนัสออก 1 สัปดาห์เนี่ยบริษัทมีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายโบนัสให้ไหม ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดกันนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับแอดมินโบวี่ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเนี่ยไปรับฟังกันได้เลยค่ะ คำถามในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องโบนัสค่ะ ก็คือพนักงานเนี่ยยื่นใบลาออกก่อนวันโบนัสออก 1 สัปดาห์ และให้มีผลสิ้นสุดสภาพใน สิ้นเดือนนี้ แต่ เมื่อบริษัทเนี่ยได้รับใบลาออกแล้วกลับไม่ให้โบนัสทั้งๆที่พนักงานเนี่ยยังคงสภาพเป็นพนักงานอยู่ แบบนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ คลินิกกฎหมายแรงงานขอให้ความเห็นดังนี้ค่ะ ประเด็นแรกเลยเนี่ยโบนัสไม่ใช่ค่าจ้างนะคะ แต่เป็นเงินที่นายจ้างจะจ่ายให้ โดยที่ขึ้นอยู่กับผลกำไรและการพิจารณาค่ะ ดังนั้น การจ่ายเงินโบนัสเนี่ยให้กับพนักงานจึงอยู่ในอำนาจของนายจ้าง ที่จะจ่ายให้หรือไม่เป็นสิทธิ์ของนายจ้างค่ะ แต่ค่ะ ก็ไม่ใช่ว่านายจ้างเนี่ยจะเลือกจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าข้อบังคับหรือประกาศของบริษัทเนี่ยกำหนดไว้ว่าอย่างไร เช่น กรณีที่กำหนดไว้ว่าบริษัทจะจ่ายโบนัสทุกปี หากกำหนดเช่นนี้ย่อมมีลักษณะเป็นสภาพการจ้างที่เป็นคุณแก่พนักงาน และบริษัทมีหน้าที่ต้องจ่ายทุกปี แต่หากไม่ได้กำหนดและเขียนขึ้นว่าอยู่กับผลประกอบการและดุลพินิจของผู้บริหาร จะพิจารณาจ่ายให้แก่พนักงานในทุกๆเดือน วันสุดท้ายของเดือนตึ๊ดๆของทุกปีอะไรประมาณนี้นะคะ หากข้อบังคับบริษัทกำหนดไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าพนักงานที่ถูกเลิกจ้างก่อนวันที่จ่ายโบนัสเนี่ยก็ย่อมไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัส แต่หากว่าวันที่จ่ายยังคงมีสภาพการเป็นพนักงานอยู่ บริษัทก็ต้องจ่ายเงินโบนัสให้แก่พนักงานเท่านั้นค่ะ อ้างอิงจากคำพิพากษาฎีกาที่ 7315/2550 นะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านบทความยาวๆหรือฎีกาเต็มๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเพจคลินิกกฎหมายแรงงานค่ะ แล้วก็ขอฝากเพจFind My Lawyer ไว้ด้วยนะคะโบวี่สัญญาค่ะว่าจะนำเอาบทความเนี่ยเกี่ยวกับคดีอาญาของเพจ Find My Lawyer เนี่ยมาเรียบเรียงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ